สวัสดีครับ ผมมโนกนขกครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าครับอึดอัดมาก คือวันนี้ผมมาที่ สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา6ครับสำนักงานคดีอาญา อัยการสูงสุดครับถนนรัชดานะครับ มาคดี โดนกล่าวหาอีกละ มันเป็นคดีเก่าครับ ตั้งแต่ สมัยเราเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยครับ เราได้ท่านนายกคือท่านดร.ทิพรัตน์ กาญจนสุวรรณมาเป็นนายกและผมเนี่ย มโนกเนี่ยเป็นผู้ช่วยของท่านนายกครับผู้ช่วย สมาคมยิงปืน แล้ววันนั้นเราก็ไปที่สมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยครับที่หัวหมาก ไปตรวจสอบอาวุธตรวจสอบกระสุน ที่โดน ชุดเก่าเขา ช่อฉนไปหมายว่าตอนนี้เนี่ยที่สมาคมเรามีปืนหาย ทั้งปืนหายทั้งอะไรเยอะแยะคือคดี พอกหางหมูครับเราก็เลยไปตรวจสอบกัน ในนามของนายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยผมนี่เป็นผู้ช่วยไปด้วยแล้วก็เอานักข่าวไปเยอะแยะไปถ่ายทำ รายการว่ามีอะไรหายบ้างหายบ้างนะครับ ผลปรากฏว่า <laughs> ทำดีไม่ได้ดีครับ ก็โดนฟ้องโดนชุดเก่าฟ้องครับเนี่ย ก็โดนปุ๊บปั๊บเขาฟ้องนี่คดีหนังชีวิตครับโดนฟ้องข้อหาผมนะ ร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืนและ ร่วมกันลักทรัพย์ ลักทรัพย์นะครับเขาอ้างว่าเงินหายด้วยมีเงินหาย 400,000 บาทอยู่ในเก๊ะของเจ้าพนักงานเนี่ยนะ แล้วก็ฟ้องผม ทำให้ผม <laughs> ต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ วันนั้นผมไปในฐานะผู้ช่วยนายกแล้วก็ไปทำข่าวด้วยถ่ายทำมีตำรวจครับตำรวจหลักฐานเพียบแล้วก็ มีพยานวัตถุ เยอะแยะแล้วก็พยานบุคคลแล้วก็เทปบันทึกภาพว่าเรา ไปดูห้องเก็บปืนปืนหายยังไงกระสุนยังไงคือหลักฐานเราเพียบครับแต่ว่าเขาก็ฟ้องเรา ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิดครับก็ทำให้ผมต้องขึ้นลงขึ้นศาลไม่มีอะไรครับสนุกสนุก คือ มันขำๆครับเขาไม่รู้ว่าคุกเอาไว้ขังอะไรครับคุกมันไว้ขังคนไม่ดีครับมาฟ้องนี่คือหลักฐานเท็จหมดเลยครับผมก็รอเวลาครับให้คดีสิ้นสุดก่อนแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดรู้สึกว่ามันก็ พอสมควรครับไม่ธรรมดาครับงานนี้ไม่ธรรมดา เราก็ต้องสู้ตามพยานหลักฐานครับก็รอเวลาครับว่าศาลสั่งวันไหนเขานัดผมอีกทีหนึ่งวันที่29พฤศจิกายนครับ2525เฮ้ย2555 นัดอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็คงมาดูว่าศาลจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องหรือว่ายกฟ้อง แล้วก็จะถึงเวลาเอาคืนครับตอนนี้ผมก็รอเวลาครับรอพิสูจน์ตัวเองว่าเราไม่ผิดเราโดนกล่าวหา บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ครับระบบกล่าวหามันเข้มแข็งมากตราบใดที่คนอำนาจมีอำนาจยังหน้ามืดตามัวมันก็ทำให้วุ่นวายครับ แล้วก็ขอเตือนครับว่า คุณทำอะไรคุณต้องได้อย่างนั้นตอบแทนแน่นอนครับรับรองครับคุกมีไว้ขังคนไม่ดีครับไม่ไว้ขังหมาครับรับรองครับ ผม ในฐานะประชาชน จะพิสูจน์ให้ดูว่าประชาชนอย่างผมเนี่ยจะต่อสู้กับคุณ แล้วคุณจะรู้ครับว่าคุกมันเป็นยังไงครับ สวัสดีครับขอระบายแค่นี้ครับอึดอัดเหลือเกินนี่มาศาล มาได้เนี่ยได้กระดาษแผ่นนี้โอเคครับขอบคุณครับมโนกนกกครับ